700 กว่าปีก่อน ชายผู้หนึ่งจากแผ่นดินจีน ได้บันทึกสิ่งที่ตาเขาเห็น ณ ดินแดนพระนคร เรื่องราวเหล่านี้คือภาพของอาณาจักรที่ยังหายใจอยู่ในความทรงจำ กษัตริย์ขอมประทับในวังไม้โอ่อ่า มิใช่วังหินดังปราสาท แต่พิธีการกลับยิ่งใหญ่ดั่งทวยเทพ ขุนนางเรียงรายนับพันถวายบังคม นี่คือศูนย์กลางแห่งอำนาจที่โจวต้ากวานขนานนามว่า หัวใจแห่งพระนคร นครนี้เต็มด้วยเสียงสวดแห่งศรัทธา ทั้งพระพุทธศาสนา ทั้งพราหมณ์ฮินดู อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน พระสงฆ์ครองเพศสมณะ ไม่ดื่มสุรา ไม่รับภรรยา ในขณะเดียวกัน พราหมณ์ก่อไฟบูชาเทพ พิธีกรรมประสานจนเป็นเอกลักษณ์ของขอม นี่คือศาสนาที่มิได้แบ่งแยก แต่เชื่อมโยงวิถีแห่งนคร ห่างจากพระราชวัง ชีวิตชาวบ้านเรียบง่าย บ้านเรือนไม้ยกพื้นสูง ผู้หญิงมีบทบาทมากกว่าที่ใครคิด นางคือแม่ค้า คือผู้ตัดสินใจในครัวเรือน โจวต้ากวานเห็นด้วยตาว่า สตรีขอมหาใช่ผู้เงียบงัน หากแต่เป็นพลังที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของนครนี้ ตลาดพระนครคือหัวใจการค้าของอุษาคเนย์ ที่นี่มีสินค้าจากแดนไกล ชาวจีนนำเครื่องถ้วยชาม ชาวอินเดียนำอัญมณีและเครื่องหอม เสียงซื้อขายดังก้อง นครนี้จึงมิใช่เพียงศูนย์กลางศรัทธา หากแต่คือเส้นเลือดใหญ่ของการค้าระหว่างประเทศ แต่ในสายตาของทูตจากแดนไกล สิ่งที่สะกิดใจยิ่งนัก หาใช่เพียงราชพิธีหรือการค้า แต่คือเส้นด้ายและผืนผ้า คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ยังไม่รู้จักเลี้ยงไหม ไม่รู้จักปลูกหม่อน ใช้เพียงฝ้ายบิดเป็นเส้นด้วยมือ ทอผ้าด้วยการผูกไว้กับเอว แต่ไม่นาน ชาวเสียนก็เข้ามานำพันไหม พันหม่อน และทักษะเย็บชุน เมื่อผ้าชาวพื้นเมืองขาด ก็ต้องไปหาสตรีเสียนให้ช่วยปัก เส้นด้ายจึงมิได้เพียงเครื่องนุ่งห่ม หากแต่เป็นสายใยที่เชื่อมความต่างของผู้คนสองวัฒนธรรม ให้กลายเป็นมรดกเดียวกัน นี่คือบันทึกของโจวต้ากวาน ชายจากแดนจีนที่ได้เห็นเมืองพระนครในอดีตด้วยสายตาตนเอง บันทึกที่ไม่ได้เพียงเล่าเรื่องพระราชวังหรือศาสนา หากแต่เผยให้เห็นหัวใจเล็กๆ ของชีวิต จากเส้นด้ายสู่ผืนผ้า จากผู้คนสู่ประวัติศาสตร์ ดังนั้นเรื่องราวแห่งพระนครยังคงพันผูกเรากับอดีตตราบทุกวันนี้